บ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยนี่ <laughs> มา เอ้ยมีคนติดลมว่ะเอ้ย
Can I get a hiya?
แดดช่วงบ่าย ไม่ค่อยคึกคักนะวันนี้แต่ก็ยังมีสาวๆให้เดี๋ยวมอง จุกรู ขี่รถเล่นบนเขากันครับคลิปนี้ เจียโน่ลูก80นะคันนี้ up size แล้วจาก เท่าไหร่นะ60เป็น80 up มา20โคตรเอาเวสป้าแล้วก็จีซาโน่อ้าวสวัสดีครับช่างกอ <laughs> จะดับรถกันเอาช่างกอไม่เอารถมาเหรอครับ เอาอะไรมา ไปหาหน่อไม้โอ้ยกระเป๋าพร้อมแล้ว <laughs> กระเป๋าจะไปหาหน่อไม้นะ ไปเราไปหาหน่อไม้กับช่างกอโอ้ โอ้โอ้ป้าผู้สาวผู้สาวผู้สาว โอ้โหสาวขับเจียวโน่วะ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะปวดมือหรือเปล่านะขึ้นเขาโอ้ เสียง โอ้ยบิดเป็นมา ไป ยาวๆ ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมแต่รู้สึกเหมือนจะน้อยกว่าเดิมนะฮะ ปกติช่วงบ่ายเนี่ยมันยังไงนะปีก่อน ช่วงบ่ายเนี่ยรถต้องติดแบบเอาภาษาบ้านผมก็เรียกแบบบึนวันบึนวันนะโอ้ผู้สาว โอ้โห เฮ้ยเจียโน่ควันดำ <laughs> เจียโน่เติมน้ำมันดีเซลอ่ะเนี่ย โอ้ด่ะโอ้โห โอ้โห ไปแบบอาดลาด โอ้ย ไปกับแก๊งเขาเลยดีกว่า อ๋อแป๊ดแป๊ดทั้งนั้นแต่ว่าผมชอบแบบแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งอ่ะ ไปแล้ว หอมกินดูทีจังเลย ดมจนหอมอ่ะคิดดูเอา ไม่กินอะไรนะกินออกเทนนะ ก็แดดตอนหน้าหนาวมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ชิวๆชิวๆหน้าหนาวชิวๆโอ้ลูกพี่ไปเร็วจัดเลย
Can I get a
พี่ไปชิวจัดเลย อาดลาดเลย ไปด้วยดีกว่า แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับอย่างเทโค้งอย่างนี้เราก็อย่าไปเทแรงนะอย่าไปเอียงเยอะนะเดี๋ยวหลอนหลุดโค้งไปเนี่ยฮาเลยนะ ต้องไปตั้งเบรกหลังใหม่ด้วยนะเบรกหลังลึกไปไหนเราคลายออกนะ โอ้บรรยากาศ โอ้ทางเน่าทางเน่าทางเน่า ลืมไปว่าตรงนี้เขาซ่อมทางนี่หว่า ว่า อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะถึงบนเขาเนี่ย น่าจะนานแหละทางยาวนะ น้ำมันถังหนึ่ง ไปกับ บนเขาคอ ขอให้ผู้สาวนี่หว่าเย็ด เราไปดูผู้สาวดีกว่าเย็ดโคตรเอาครับ อ๋อบ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเน่ <laughs> เอ้สาวสาวสาว สาวสาวสาว <laughs> นี่ก็ทีมงานเรานะ ไปดูผู้สาวใกล้ๆเลย สู้ๆครับสู้ๆเกียร์หนึ่งแล้วเกียร์หนึ่งแล้ว 1.9 สู้ๆ 1.9 ผู้สาวผู้สาวเขาอยากถ่ายเราอ่ะ โอ้ย สาวอยากถ่ายเรา ไปครับฟอร์ซ่าไป ไป ไปดิ ขี่ไปขี่มาหูอื้อเว้ยเฮ้ยว่าอยู่ทำไมเสียงท่อมันเงียบที่ไหนได้หูอื้อ เออ เออมีฟรีนิดนึงเว้ย มีฟรีนิดนึงเว้ยมีฟรีนิดนึง โอ้ย นี่จะเป็นครั้งแรกนะที่ขี่น้องมะลิขึ้นมาสูงขนาดนี้ ปีก่อนขี่ขึ้นมาไม่สูงขนาดนี้ ขี่ขึ้นมานิดเดียวขี้เกียจ มันมืดไงมาค่ำไง รอบนี้มาแต่เวนเว้ยโอ้ยแต่เวนพะนะ <laughs> ไป เลตโก แต่เหมือนแบบท้ายมันสะบัดสะบัดนิดนึงเว้ยหรือว่ายางมันเกาะไม่ดีวะเนี่ยสงสัยเติมลมยางมาแข็งเกินไปนะเนี่ย ระเบียงวิวถึงแล้ว สงสัยเติมลมยางมาแข็งเกินอ่ะถ้าเกิดว่าเราเติมไม่แข็งก็ไอ้นั่นอีกแหละ มันก็จะเลื้อยอ่ะถ้าเกิดว่าเราขี่ใช้ความเร็วอ่ะ ไม่รู้มันต้องเติมยังไงไง ชับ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  โอ้ยอย่าเบรกบนเขาดิทำไมไม่ส่งไปวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว แสดงว่ามือใหม่หัดขึ้นนะเนี่ย โจ้สวัสดีครับ เฮ้ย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  เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมีคนติดลมว่ะเฮ้ย เหมือนรถจะดับนะ เหมือนรถจะดับเหมือนจะยังไม่เคยขึ้นมาก็ได้หรือว่าอาจจะยังไม่ชินนะฮะ ลูกพี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยหินก้อนบักเอฟ วิว โย่เรียกกูเรียกตัวเองทำไมวะเนี่ยโอ้วิวอย่างสวยโอเคดูแค่นั้นพอ เฮ้ย เฮ้ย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 
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด